ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราอยู่กันในช่วง Brand Talk ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะกับทางแบรนด์ Phoenix Lava กัน เป็นแบรนด์ที่ซาลาเปาน่ารักน่ารับประทาน ไส้ลาวาไหลเยิ้ม แล้วก็ที่สำคัญเขามีคอนเซปต์ด้วยนะคะ นั่นก็คือซาลาเปาแห่งการให้ ร้านนี้นะคะหรือว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขามีเทคนิคมีวิธีการในการมัดใจลูกค้าอย่างไร รวมถึงนะคะมีเคล็ดลับอะไรที่จะมาแชร์ให้กับผู้ประกอบการ SME ที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารได้ฟังกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้ประกอบการนะคะจาก Phoenix Lava ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะอโปก็อยู่กับคุณปรินสุขสมิทค่ะ ผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ Phoenix Lava ที่จะมาร่วมพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เราจะพูดคุยกันแบบออนไลน์นะคะคุณปรินสำหรับในช่วงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยให้คุณปรินแนะนำกันก่อนนิดนึงว่าแบรนด์
ครับยินดีครับ
Phoenix Lava มีที่มาที่ไปอย่างไรดำเนินธุรกิจในรูปแบบไหนค่ะ
ก็ชื่อปรินสุขสมิทครับก็ผมก็ทำร้านขนมแห่งการให้นะชื่อ Phoenix Lava ปีนี้ก็เปิดมาเป็นปีที่8นะครับ ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆก็ ต้องเริ่มไปตั้งแต่ตอนที่ผมยังเรียนอยู่เลยก็จริงๆเราก็เห็น ร้านขนม chain จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาที่เมืองไทยแล้วก็มีคนไทยไปต่อแถวซื้อเยอะมากผมก็เป็นคนที่ไปต่อแถวนะ แล้วก็เราก็พยายามตั้งคำถามด้วยว่าทำไม ในประเทศไทยเนี่ยมีวัตถุดิบทางอาหารเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์กว่าดีกว่ามากๆ แต่กลับแบบ มีเชนที่ออกไปต่างประเทศเนี่ยน้อยกว่ามากก็อันเนี้ยก็เป็นแรงผลักดันให้ผมอยากจะทำธุรกิจตั้งแต่ตอนอยู่สักม.4 ม.5 เนอะ วันแรกที่เราเริ่มทำเนี่ยเราก็พยายามลองคิด จากสินค้าที่ คนไทยเนี่ยจะสามารถทานได้บ่อยแล้วก็เราเริ่มต้นตั้งต้นจาก คนเอเชียนะสินค้าที่คนเอเชียเนี่ยคิดว่า จะทานได้บ่อย ก็ช่วงนั้นประกอบกับเราก็ ลองมองย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าถ้าเราทำสินค้าอะไรสักอย่างแล้วใส่วัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมของประเทศไทยไปมันน่าจะดี ก็เลยมาลงที่ซาลาเปาก่อนเป็นอันดับแรก ก็ผมก็คิดว่าเราทำซาลาเปาโดยที่เราพยายามหา จุดที่เป็นปัญหาของลูกค้าที่คู่แข่งเขาไม่ได้มี solution เนี่ยให้กับลูกค้า ก็เลยเกิดเป็น concept ในช่วงแรกๆว่าเราอยากทำร้านซาลาเปาที่เป็นร้านซาลาเปาที่ผู้คนเนี่ยสามารถซื้อของของเราเอาไปฝากได้ ก็ Phoenix Lava ก็ เริ่มต้นทำจาก ทุกสิ่งที่เป็น detail เล็กๆอ่ะอย่างเช่นถ้าเราจะทำซาลาเปาที่คนน่ะ ซื้อแล้วเอาไปให้คนอื่นได้เนี่ยเราคงต้อง พยายามคิดใส่ใจในรายละเอียดตั้งแต่รากของวัตถุดิบอ่ะผมคิดว่านะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นผมทำไส้ซาลาเปาไข่เค็ม original ที่เป็นไส้ signature ของที่ Phoenix Lava เนี่ยเราก็พยายามจะตั้งโจทย์ก่อนว่า ซาลาเปาลาวาที่ลูกค้ามาซื้อที่ร้านเราเนี่ย ลูกค้าไม่ได้ทานเลยเนอะอาจจะไม่ได้ทานภัตตาคารจีนภัตตาคารจีนเนี่ยเขาอาจจะ ลูกค้าอาจจะทานแค่1 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งก็หมดละก็แปลว่าไส้ซาลาเปาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลาวานานถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็น shop ที่ลูกค้าต้องมาซื้อแล้วกลับไปที่บ้านเอาไปให้ผู้อื่นเนี่ยบางที ความสามารถในการลาวามันอาจจะต้องนานกว่านั้นเราก็เริ่มตั้งโจทย์จากซาลาเปาลาวาที่ถ้าทำแล้วอ่ะจะต้องไหลตลอด24ชั่วโมงอย่างเงี้ยเป็นต้น จริงๆแล้วกลับย้อนกลับมาที่ปรัชญาในการทำธุรกิจตั้งแต่วันแรกที่เราทำอย่างเช่นเราจะบอกว่าเราเป็นร้านทำ ร้านขนมแห่งการให้เนี่ย หน้าที่ของผมจริงๆแล้วอ่ะก็คือทำยังไงให้ผู้ให้ทำยังไงให้ผู้ให้กับผู้รับเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ย เวลาเขาใช้สินค้าของเราเป็นสื่อกลางเนี่ย หลังจากที่ให้กันมอบให้กันแล้วแล้วเขามีความสุข ผมว่าอันนี้คือพลังของขนมแล้วก็เป็นงานที่เราพยายามทำเรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบเรื่องของงานออกแบบ ก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ ครับทุกวันนี้เราก็ยังมีทำ ขนมสไตล์อื่นๆอย่างเช่นเป็นพวกเบเกอรี่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็มีผลิตที่โรงงานของเราเองด้วยแล้วก็มีการใช้โรงงานของคนญี่ปุ่น ในการผลิตด้วยเราก็ยังคิดแบบเดิม ขนมที่ทำออกมาแล้วคัดเลือกมาแล้วเนี่ย บางทีใช้แป้งของเราบ้างบางทีใช้ไส้ของเราบ้างเนี่ย ยังคงปรัชญานี้อยู่ ของที่เอามาขายที่ร้านทำยังไงให้คนที่ซื้อไปไม่ว่าจะทานเองหรือซื้อไปให้คนอื่นเนี่ย ขนมเราทำให้เขามีความสุขได้ ก็เราก็จะส่งต่อวิธีคิดแบบนี้ ไปสู่คนทำงานด้วยเนาะก็คือทีมงานของผมรวมไปถึง แฟรนไชส์ที่เป็น partner ของเราที่ขยายไปในหลายๆจังหวัดแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยก็จะต้องผ่านการ training เรื่องชุดความคิดแบบนี้ก่อนเพื่อให้ เข้าใจว่า จุดตั้งต้นของ Phoenix Lava เนี่ยทำเพื่ออะไรครับ
ค่ะและอย่างที่คุณปรินได้เล่าให้เราฟังเนอะตั้งแต่ที่มาที่ไปกว่าที่จะมาเป็นแบรนด์ Phoenix Lava ทั้งหมดเลยทั้งความใส่ใจตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบการคัดสรรวัตถุดิบเมนูต่างๆเลยทำให้แบรนด์ของคุณปรินเองทุกวันนี้เนี่ยถือว่ามี character ของแบรนด์ที่ชัดเจนมากแล้วก็เป็นจุดเด่นที่โดนใจลูกค้ามากๆเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโปต้องขอถามต่อเนื่องเลยว่าและกลุ่มลูกค้าเองนะคะกลุ่มลูกค้าหลักๆของทาง Phoenix Lava ค่ะกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ที่ คุณปรินได้เก็บข้อมูลมาทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มี activity ประมาณไหนหรือว่าต้องเป็นคนกลุ่มไหนที่ถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเราเลยคะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบยากนะผมก็จะต้องพยายามใช้ชุดข้อมูลเนี่ยจากหลายๆที่มา validate กันว่ามันตรงกันไหม ก็ผมก็จะใช้วิธีที่ผมให้น้องที่หน้าร้านอ่ะเก็บ Data เองด้วย ก็จะมีผ่านระบบที่ CRM ของเรา รวมไปถึง ใช้ดูข้อมูล Insight ในพวกโซเชียลมีเดียหรือว่าบน LINE แพลตฟอร์มเนี่ยพวกนี้ ก็จะสามารถดูได้ อย่างดู stat ใน Insight ของ LINE อะครับ ของเราอ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะลูกค้าเนี่ยที่เป็น follower เราเนอะประมาณ 83% น่ะเป็นผู้หญิงหมดเลย ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างตรงกับข้อมูลที่หน้าร้านเนอะก็กลุ่มที่จะเป็นลูกค้าหลักของเรา แล้วก็เป็น top spender ของที่ร้านน่ะก็จะเป็นคุณผู้หญิง แล้วก็ถ้าจะให้ดีด้วยก็ต้องเป็นวัยทำงานที่มี Family หรือว่ามีสัตว์เลี้ยง กลุ่มลูกค้าผู้หญิงเขาจะมีความใส่ใจความนึกคิดถึงคนอื่นคนที่บ้านอย่างเงี้ยครับ ก็จะแตกต่างกันหน่อยกับกลุ่มลูกค้าผู้ชายที่บางที เขาจะต้องซื้อลองทานเองก่อน ถ้าเขาชอบเนี่ยก็จะกลุ่มลูกค้าผู้ชายก็จะเป็นมาซื้อ 1-2 ชิ้นก่อน อย่างเงี้ยครับก็จะต่างกับกลุ่มลูกค้าผู้หญิงบางทีมาซื้อเนี่ยเอาไปฝากหลายคนมาก เอาไปฝากลูกไปฝากแฟนไปฝากพ่อแม่ไปฝากอย่างเงี้ยครับอากงอาม่า ทั้งฝั่งตัวเองทั้งฝั่ง อีแฟนด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้ กลุ่มลูกค้าผู้หญิงเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่ซื้อของเราเยอะ เราก็ พอเรารู้ข้อมูลแบบนี้เราก็พยายามออกแบบสินค้าออกแบบแพคเกจจิ้ง เพื่อให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยพอใจที่สุด ก็ถ้า ผมก็จะพยายามมอนิเตอร์กลุ่มนี้โดยตลอด เพราะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าหลักเรา แล้วก็โดยเฉพาะ ลูกค้าที่แชทเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงเนี่ยแหละ ก็จะมีอีก type หนึ่งที่เป็นกลุ่มลูกค้าเรา ก็อันนี้ก็จะเป็นน้อยลงหน่อย ก็จะเป็นกลุ่มที่คนที่ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่าเที่ยวญี่ปุ่นไปแล้วแล้วรู้สึกว่า ได้กินขนมได้กินอาหารที่ทำให้เรานึกถึงประเทศญี่ปุ่นกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มลูกค้าของ Phoenix Lava ผมก็ พยายามทำงานโดยหาสินค้าทำสินค้าใหม่ๆมาตอบสนองกลุ่มลูกค้านี้ด้วย ก็ ถ้ายิ่งเฉพาะในช่วงโควิดที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้แบบเนี้ยก็มีกลุ่มลูกค้าหลายๆคนนะที่มาซื้อขนมที่ร้านนะโดยที่เขารู้สึกว่าดีเนาะที่ขนม บางชนิดเนี่ยมาทำให้เขานึกถึงช่วงเวลาดีๆที่เขาได้ไปเที่ยว ครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องถามคุณปรินต่อเนื่องเลยนะคะว่าทำไมทาง Phoenix Lava เนี่ยถึงหันมาสนใจการตลาดบนออนไลน์มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง LINE Official Account ค่ะ
ครับจริงๆแล้ว ถ้าเราดูอ่ะเราจะเห็นว่า คนไทยเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อของในแชทนะ แล้วก็พอเราเห็นว่า ซึ่งมันแตกต่างมากนะตอนที่ผมอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเราไม่ต้องการแชทอะบางทีเราสั่งของใน Amazon Japan ใน Rakuten เนี่ยแล้วก็ส่งมาเลย แต่ก็พอมาที่ไทยผมก็ต้องปรับตัวเรื่องนี้เหมือนกันนะ เอาความรู้สึกที่ ผมคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ได้ make sure ก่อนว่าผู้ขายมีตัวตนจริงนะก็เมื่อรู้แบบนี้มันก็เลยทำให้เราพยายามที่จะ หาช่องทางในการคุยกับลูกค้าเพื่อปิดการขาย ก็แรกๆเนี่ยผมเริ่มจากการใช้โซเชียลมีเดียก่อนนะก็ใช้โซเชียลมีเดีย เป็นตัวรับ message จากลูกค้าคุยกันแต่บางที บางฟังก์ชันหรือว่า บางฟังก์ชันมันไม่ค่อยสะดวกอ่ะผมก็เลยพยายามจะหา solution อื่นช่วงนั้น LINE เนี่ยมีโปรโมทเป็น LINE Ad ขึ้นมาก็ Phoenix Lava เนี่ยก็จะเป็น เรียกว่าเป็นบริษัทแรกๆที่ทดลองใช้ LINE Ad เลยนะ ก็ผมเองก็จะพยายาม ลองมองเป็นภาพใหญ่ว่า ถ้าลูกค้าชอบที่จะแชทเพื่อสั่งของเนี่ย ทำยังไงให้เขาเนี่ย รู้สึก ดีที่จะได้กดเข้ามาคุยกับเราเราก็จะมองเป็นภาพใหญ่หมายความว่าบนโซเชียลมีเดียเนี่ยทุกโพสต์ทุกวิดีโอเนี่ยเราอาจจะแทรกลิงก์เอาไว้เพื่อให้คนกดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราใน LINE Official Account แบบเนี้ย มันก็จะช่วยทำให้การสั่งของของเขาสะดวกขึ้น ก็ จริงๆแล้วมันเปรียบเสมือน ที่ปิดการขายมากกว่านะ คนที่แอด LINE OA เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่ามีความตั้งใจที่จะซื้อแล้วแหละ มันจะทำหน้าที่ไม่เหมือนกับโซเชียลมีเดียนะโซเชียลมีเดียสำหรับผมมันเหมือนบิลบอร์ดอะอยู่กลางสี่แยกเราประกาศให้คนรับรู้ได้แต่ในบิลบอร์ดนั้นนะมันจะต้องมี call to action ด้วยคือทำยังไงให้คนเนี่ย รู้ว่าจะต้องสั่งซื้อยังไง ในบิลบอร์ดก็อาจจะเปรียบเสมือน QR code เปรียบเสมือนเบอร์โทรศัพท์แบบเนี้ย ผมก็คิดว่าโซเชียลมีเดียทำหน้าที่นั้นนะทำยังไงให้คนเห็น ข้อความของเราบนโซเชียลมีเดียแล้วอะ เข้ามาคุยกับเราเพื่อปิดเพื่อสั่งของอะ บนแชทก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าความสำคัญของ LINE OA เนี่ย คือตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องใช้เพื่อคุยกับลูกค้าเพื่อปิดการขายอันเนี้ยเป็นความตั้งใจแรกๆที่เราทำโดยเฉพาะ ร้านผมเองอ่ะซึ่งปกติผมคิดว่านี่เป็นจุดแข็งของร้านผมนะร้านผมเองเนี่ยมีหน้าร้านพอมีหน้าร้านเนี่ยเรา มีสถานที่ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยคอนแทคกับเราได้เราก็สามารถใช้ สถานที่แบบนี้ในการ คุยกับลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามาเพิ่มเพื่อนของเราใน LINE OA ได้ ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณปรินพูดแบบนี้เนี่ยเราต้องแอบล้วงเคล็ดลับนิดนึง ให้คุณปรินลองบอกสักนิดนึงได้ไหมคะว่าเคล็ดลับในการทำการตลาดผ่านทาง LINE Official Account ของเราเนี่ยเรามีเทคนิคในการออกแบบข้อความยังไงให้ลูกค้าสนใจตั้งแต่เริ่ม add เป็น friend กับเรา มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ พอจะแชร์ให้เราฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
จริงๆแล้ววิธีที่ผมใช้อ่ะผมคิดว่ามันค่อนข้างเรียบง่ายมากแล้วก็ ทุกๆคนน่ะสามารถ เอาไปกลับไปใช้เองได้ก็ผมใช้วิธีแบบนี้ผมก็พยายาม หลับตาแล้วลองนึกว่า ถ้าเราเป็นลูกค้าร้านเนี่ย เราอยากรู้อะไรอ่ะ ซึ่งเราต้องเข้าใจว่าบางทีมุมมองแบบผู้ขายเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะรู้อ่ะ ผมว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องพยายามคิดตั้งแต่วันแรกผมก็พยายามคิดแบบเนี้ยว่า จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยอยากรู้อะไร มีปัญหาอะไรเขาถึงเข้ามาหาเราอ่ะ พอเขาแอดไลน์เรามาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เขาอยากรู้สิ่งที่เขาเป็นปัญหา ต้องอยู่ในหน้า greeting message เลย greeting message ของ OA ก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นก็ ทุกอย่างก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมก็จะใช้ greeting message เนี่ยในการพยายามจะเสนอ solution ที่ลูกค้าอยากได้ก่อน แรกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราก็เกิดจากการลองผิดลองถูก หรือบางทีก็เกิดจากการที่ เราคุยกับลูกค้าบ่อยๆ พอเราเห็นคือที่ไลน์ของผมเนี่ยนะฮะ ผมจะมีแอดมินอยู่ประมาณ3คนซึ่งก็แอดมินก็จะทำหน้าที่ตอบไลน์ตามช่วงเวลาแต่ว่าผมแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกคนเนี่ย จะเห็นทุกข้อความที่ลูกค้าส่งมา คือเราทำแบบนี้เพื่ออะไรเราทำแบบนี้เพื่อที่ว่า ทุกๆการเคลื่อนไหวของบริษัทไม่ว่าจะเป็นคำชมคำติ ทุกๆออเดอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ลงไปตอบลูกค้าเองนะแต่ทุกๆลูกค้าที่เรา เห็นแอดมินคุยมันผ่านตาเรา มันเห็นว่าเขา มีปัญหาแบบนี้เขามีคำชมแบบนี้ผมคิดว่าสิ่งนี้มันช่วยให้ผมเอามาออกแบบ หรือจะเรียกว่าเคล็ดลับก็ได้เนี่ยเอามาออกแบบในสิ่งที่ tool ที่ Line Official Account มี ก็ผมก็เริ่มแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นช่วงที่เปิด Line OA ใหม่ๆคำถามมันก็จะเป็น pattern เดิมๆเลยนะอย่างเช่น สาขา มีอยู่ตรงไหนบ้างตรงไหนใกล้เขาที่สุดแบบเนี้ย พอเรารู้แบบนี้เราก็สามารถใช้ tool ที่ Line OA มีเนี่ย ในการแก้ไขปัญหาที่แล้วก็ตอบสนองลูกค้าได้ผมก็เพิ่มปุ่มใน rich menu ใน Line OA เลยลูกค้ากดปุ่มเดียวปึ๊กวิ่งเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ผมเลย แบบนี้ลูกค้าก็จะเห็นแล้วว่าสาขาผมมีตรงไหนหลังๆเราก็สามารถเพิ่ม location service ไปด้วยลูกค้ากดปุ๊บยิงไปที่สาขาใกล้ที่สุดให้ลูกค้ารู้เลยเป็นต้นนะอย่างเงี้ยครับผมก็ บางทีมันต้องเริ่มจากการได้ลองทำครั้งแรกพอได้รู้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วลูกค้ามีปัญหาอะไรอยากรู้อะไรเนี่ย เราก็ค่อยมาออกแบบ จาก tool ที่ LINE มีให้
ค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละแบรนด์ก็ต้องกลับมามองย้อนธุรกิจของตัวเองแล้วแหละว่ากลุ่มลูกค้า ในแบรนด์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร แล้วก็เลือกสิ่งที่เขาต้องการมาเสิร์ฟให้เขาได้ทันใจมากที่สุดก็จะทำให้เราสามารถรักษาฐานลูกค้าเก่าได้ รวมถึงยังครองใจลูกค้าที่กำลังจะเข้ามาใหม่ ๆ ได้อย่างต่อเนื่องอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณปรินได้บอกกับเราไปนะคะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตอบคำถามของลูกค้าให้รวดเร็วทันใจถูกต้อง โดยที่ลูกค้าอาจจะไม่ต้องแชทกับเรา คุณกดไปที่rich menu เลยก็ได้ว่าอ่ะ Phoenix Lava สาขาใกล้ฉันมีที่ไหนคุณกดได้เลยสาขาที่ตั้ง แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อไปยังลิงก์ของทางPhoenix Lava ได้ด้วย รวมถึงมี Delivery ไหมก็สามารถเลือกเป็นปุ่ม Rich Menu เพื่อกดหาเป็นการ Delivery ได้ อันนี้ก็จะทำให้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นะใช่เลยเพราะว่า บนโลกออนไลน์เนี่ยครับคือ เหมือนกลับไปที่ผมพูดตอนแรกคือเราต้องพยายามมองภาพกว้าง ของลูกค้าให้ออกคือลูกค้าเนี่ย เขาเป็นมนุษย์หนึ่งคนนะในชีวิตประจำวันเขาเขาอยู่ในหลากหลายแพลตฟอร์มมากเลยโซเชียลมีเดียอย่างที่ผมบอกมันเปรียบเสมือนบิลบอร์ด ทุกครั้งที่เราโพสต์ทุกครั้งที่เรายิง ad ทุกครั้งที่เรา แทรกลิงก์ลงไปเนี่ย ในทุกๆช่องทางเนี่ยผมคิดว่า ต้อง convert ให้เขาเนี่ยเข้ามาคุยกับเราให้ได้ ผมถึงบอกว่าคนที่ add ไลน์เรามาแล้วอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบ มีความต้องการที่จะสั่งแล้วอ่ะ ถึง add ไลน์เพื่อมาคุยเพื่อมาสอบถาม อันนี้มันถึงเป็นผมคิดว่ามันเป็นเหมือนกับ portal สุดท้ายเพื่อที่จะปิดการขายเนาะอย่างร้านของผมเนี่ยทำการปิดการขายบน LINE OA เกินกว่าถ้าบนออนไลน์นะเกินกว่าครึ่งทั้งนั้น แล้วก็ ในการทำการตลาดออนไลน์ทุกวันนี้ ต้องเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนแล้วเราต้องมองให้ออกว่าทุกๆช่องทางเนี่ยมันส่งเสริมกันหมดนะบางทีบนโซเชียลมีเดียเราเสียเงิน ผมก็จะมีช่องทางบนเว็บไซต์ บนเว็บไซต์ของผมเนี่ยเชื่อไหมว่าแทบทุกภาพหรือแทบทุกข้อความบางอันจะแทรก hyperlink ให้คนคลิกเข้ามา ที่ add ไลน์ให้เยอะที่สุดเพื่อที่อะไรเพื่อที่เขาจะได้มารู้จักเรามากขึ้นแล้วก็เป็นช่องทางทำให้เขาอะ เข้ามานอกจากมาสั่งของเนอะบางครั้งอาจจะมาติชมบางครั้งอาจจะมาแนะนำอะไรบางอย่างผมว่าอันเนี้ยเป็นประโยชน์ OA ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือน ช่องทางหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยกล้าที่จะมา feedback กับเราตรงๆด้วย
ค่ะ แล้วก็น่าจะสะดวกสบายด้วยอย่างที่คุณปรินได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ สมมุติว่าลูกค้าเข้ามาเพิ่มเพื่อน add ไลน์กับเรา เรามี rich menu ให้เขา สมมุติว่าเราต้องการสื่อสารข้อมูลอื่น ๆ ที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น คุณกดไปที่ rich menu ปุ่มเดียวเนี่ยเขาก็สามารถเชื่อมต่อไปยังลิงก์ต่าง ๆ อย่างที่แบรนด์หรือว่าร้านต้องการจะสื่อสารให้กับลูกค้าได้ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องออกไปแล้วก็เข้าใหม่อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็อย่างที่คุณปรินบอกไปว่าเราก็สามารถปิดการขายได้ โดยใช้ช่องทาง LINE Official Account นั่นเอง คือเอาง่ายๆว่าไม่ว่าเราจะสื่อสารข้อมูลอะไรไปให้กับลูกค้า แต่เราก็มาจบที่นี่ละค่ะ LINE Official Account ของเราลูกค้าใช้งานสะดวกด้วยทีนี้เนี่ยคุณปรินมีวิธีการหรือว่ามีเคล็ดลับไหมคะ ในการหายอด follower ที่จะเข้ามาติดตามเรามีแบบเทคนิคนิ นิดๆบอกให้กับท่านที่เป็น SME มือใหม่ไหมคะ
ครับจริงๆจริงๆอาจจะต้องบอกว่าร้านของผมเป็นร้านที่มีสาขานะมันก็จะมีข้อได้เปรียบ กับลูกค้า ที่กับข้อได้เปรียบกว่าร้านที่แบบเป็นออนไลน์ 100% เนี่ยบางทีผมก็จะสามารถทำ โปรโมชั่นพิเศษ เพื่อให้ลูกค้า add ไลน์ได้ยกตัวอย่างเช่นแบบช่วงโควิดเนี่ยบางทีลูกค้าก็ไม่ได้อยากจะจับเมนูมากเราก็จะขอให้ลูกค้า add ไลน์เพื่อดูเมนู เมนูมันก็จะเด้งเข้าไปที่ไทม์ไลน์เลยทันทีแบบนี้ก็จะสามารถเพิ่มโอกาสที่ลูกค้าจะมา add ไลน์เราได้ หรือว่าบางทีเราอาจจะมีโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ add ไลน์เราในบางช่วง ยกตัวอย่างเช่นบางทีของผม ที่หน้าร้านผมจะรู้อยู่แล้วว่า ค่าเฉลี่ยของคนที่มาซื้อเนี่ยอย่างแต่ละสาขาสมมติว่า100บาทเนี่ยผมก็จะทำโปรโมชั่นเพื่อให้คน add ไลน์เพิ่มขึ้นอย่างเช่น ถ้าซื้อครบ100บาทและ add ไลน์ผมแถมซาลาเปามินิมูลค่า14บาทฟรีเลยลูกหนึ่งประมาณเนี้ยมันก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยปกติมาซื้อที่ร้านผมยังไงก็บิลหนึ่งอะเฉลี่ยประมาณ100บาทอยู่แล้วเขาก็ต้องอยากได้อยู่แล้วทำไมถึงจะไม่อยากได้ของฟรีใช่ไหมครับก็แบบเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคที่เราใช้ร้านออฟไลน์ดึงให้คนเข้ามา add ไลน์ของเราได้แต่ถ้าหากว่าเป็นบนออนไลน์ 100% เนี่ยผมก็แนะนำว่าเราต้องพยายาม ทำการตลาดในทุกๆแพลตฟอร์มทั้งโซเชียลมีเดียทำ ad โปรโมทสินค้าก็จะมีลิงก์เพื่อทำให้คนเกิด call to action วิ่งเข้ามา add ไลน์ของเรา หรือว่าบนเว็บไซต์เนี่ย ทำยังไงให้ในเว็บไซต์ของเรามีคนกดเข้าไปดูในเว็บแต่ละวันเนี่ย มีโอกาสในบางจุดเนี่ยเขาคลิก ลิงก์ แล้วเข้ามา add ไลน์ได้เลยในทันทีจริงๆแล้วผมว่าอันเนี้ย ให้คนมา add ไลน์เนี่ยไม่ได้ยากเท่ากับ ทำยังไงให้เขาอยู่กับเราโดยที่ไม่บล็อกเราไปซะก่อนผมว่าอันนี้ยากกว่านะ เพราะว่า <laughs> บางทีสมมติว่าเรา broadcast เยอะๆอย่างเงี้ยช่วงแรกๆผมเป็นนะเรา broadcast แล้วมันเกิดยอดขายใช่ไหมก็ติดใจแต่เราก็ลืมคิดไปอะกลับไปที่อันแรกว่าจริงๆลูกค้าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันบางทีเราได้รับข้อความแต่ละวันอะ มากมายนะ ข้อความที่ broadcast เนี่ยก็ จะใช้เป็นข้อความที่ เราคิดมาละไตร่ตรองมาแล้วว่า สิ่งที่เราจะพูดเนี่ย มันมีประโยชน์กับลูกค้า บางทีอาจจะเป็นแบบ exclusive promotion สำหรับลูกค้าที่เป็น member Phoenix Lava จริงๆ ก็ เราพยายามเน้นเรื่องนี้เป็นสำคัญสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับสารจากเราอ่ะมันต้องเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ ที่ส่งข้อความมาหาเขาอ่ะ ถ้าข้อความที่ส่งมันมีประโยชน์กับเขา เขาก็จะยังอยู่กับเราต่อนะผมพยายามคิดแบบนี้นะครับ
ไม่แน่ใจว่าแอบบอกเราได้หรือเปล่านะคะว่าพอเราเทียบกันแล้วจากการดำเนินธุรกิจมาจนทุกวันนี้ก็ 8 ปีแล้วเนาะจากที่เราเทียบกันดูนะคะยอดขายที่หน้าร้านกับปัจจุบันที่มีหน้าร้านด้วยแล้วก็ขายผ่านทาง LINE Official Account ด้วยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยค่ะสัดส่วนมากน้อยต่างกันขนาดไหนคะหรือว่าพอเรามาใช้ LINE Official Account แล้วเนี่ยช่วยเพิ่มยอดขายให้กับทาง Phoenix Lava ได้มากประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอาเป็นคร่าวๆก็ได้ค่ะ
ครับตอนเริ่มใช้แรกๆเนี่ยผมยังงงอยู่นะลูกค้าสั่งเข้ามาแล้วก็เราก็เรียกรถมอเตอร์ไซค์ไปเองสมัยนั้นไม่มีพวก LINE MAN ไม่มีพวก Food Aggregator อื่นๆนะเราก็ทดลองเรียกพี่วินนี่แหละที่อยู่หน้าร้านไปส่งให้ลูกค้า ก็ มันก็เลยทำให้เราฝึก ที่จะได้แบบคุยกับลูกค้าพวกสั่ง Delivery ทุกวันนี้เนี่ยก็ โตขึ้นมากว่านั้นมากก็ประมาณยอดขายอยู่ประมาณสัก 30% ของยอดขายทั้งหมด ก็จะถือว่าค่อนข้างเยอะอาจจะเพราะว่า เราใช้ LINE OA เป็นที่หลักในการปิดการขาย แล้วก็บางทีอ่ะการแชทกับลูกค้าสำหรับ service บางประเภทมันเหมาะกว่านะอย่างของผมเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นลูกค้าต้องการสั่งพวก catering อย่างเงี้ยอย่าง catering อย่างเงี้ยบางทีลูกค้ามีความต้องการหลากหลายนะ คนนี้ต้องการไส้นี้คนนี้ไม่ชอบ สาหร่ายคนนี้แพ้กุ้งอย่างเงี้ยครับคือเขาก็สามารถแจ้งน้องแอดมินซึ่งเป็นคนเหมือนกันเนี่ยก็คอยตอบลูกค้ามันก็จะทำให้ ผมคิดว่ามันทำให้ลูกค้า ในสมัยเนี้ยที่ชอบ อะไรที่ customize อ่ะ มันจะช่วยทำให้ เขาได้ออเดอร์ที่ต้องการอ่ะ ยกตัวอย่างถ้าเราจะไปสั่ง catering แล้วเราไปกดบนเว็บอ่ะ บางทีมันกดยากเหมือนกันเนาะสมมติว่าเราอยากจะไปกดเซ็ต ขนมปังแต่ว่าเราขอเปลี่ยนน้ำได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือมันทำไม่ได้แต่พอมันคุยกับคนซึ่งเป็นแอดมินผมเนี่ย มันก็เลยทำให้เขาทำได้ก็ส่วนใหญ่ LINE Official Account ผมก็ทีมแอดมินผมก็จะตอบลูกค้า ที่ต้องการ customize สินค้าแบบเนี้ย ก็ของเราลูกทีมงานผมทำให้หมดเลย ลูกค้าจะเอาอะไรไม่เอาอะไรเราสรุปออเดอร์ตามที่ลูกค้าต้องการเลยก็ผมก็คิดว่าอันเนี้ย มันเลยทำให้ยอดขายบนออนไลน์ของเราอ่ะค่อยๆโตขึ้นนะครับ
ค่ะโอเคน่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับการพูดคุยกันแต่ว่าสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณปรินนะคะฝากอะไรสักนิดนึงละกันเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังอยากจะเริ่มต้นนะคะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ SME เป็นมือใหม่มากๆไม่รู้ว่าเราจะต้องโฟกัสกับเรื่องไหนก่อนดีในฐานะที่เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการธุรกิจละกันมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่กำลังอยากจะเข้ามาทำธุรกิจนะคะเป็นธุรกิจแบบ SME บ้างเชิญค่ะ
จริงๆผมคิดว่า เทคโนโลยีแล้วก็ลู่ทางใหม่ๆเนี่ย บางทีมันเป็นเหมือน จุดแข็งหรือสิ่งที่ทำให้เรามีแต้มต่อเหนือคู่แข่งหรือว่า เจ้าที่เป็นรายใหญ่ในตลาดได้นะบางทีผมคิดว่าอันนี้ต้องบางทีเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะ ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ลองหาวิธีใหม่ๆที่เราจะต้องทำให้ดีกว่าเจ้าตลาดให้ได้ของผมก็จะมีแบบบริการบางอันที่เราทำมากกว่าอย่างเช่น บริการ Delivery แล้วก็ Snack Box 24 ชั่วโมงลูกค้าสั่งตี 2 ตี 3เนี่ยก็ทักมาทาง LINE OA ผมเอาไปส่งให้ได้ แบบเนี้ยมันก็จะทำให้เรา มีที่ยืนอ่ะผมเรียกว่ามีที่ยืนในตลาด ก็ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกที่ผมคิดนะแล้วก็โดยเฉพาะ ในช่วงเวลาที่เป็นโควิดแบบนี้ผมว่า ลูกค้าเก่าอ่ะสำคัญมากๆอย่าง การที่มีแชทอย่าง LINE OA บางทีมันเป็นการสะสมฐานข้อมูลลูกค้าเก่าๆด้วย เราเห็นแชทที่เราคุยกับลูกค้าอย่างผมอ่ะปีที่แล้วที่เป็นโควิดอ่ะ ผมก็ผ่านโควิดมาได้ด้วยลูกค้าเก่าเลยแหละบางทีเราก็ยิง สินค้าราคาพิเศษจริงๆโปรโมชั่นสำหรับ LINE OA Member ของ Phoenix _lava แบบเนี้ย ผมคิดว่าอันเนี้ยช่วยผมได้มากแล้วก็ ถ้าให้สรุปอ่ะผมก็จะบอกว่า ในมุมของผมว่า OA อ่ะ มันเป็นเหมือน ที่ ที่ปิดการขายรวมไปถึงที่ที่ทำให้เราแบบ ได้รู้จัก ลูกค้าของเรามากขึ้น แล้วก็สามารถต่อยอดไปทำฐานข้อมูลของลูกค้าได้ ผมว่าอันเนี้ยคือแกนสำคัญของการใช้เทคโนโลยีแชทแบบ LINE Official Account ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ได้มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็น่าจะครบถ้วนสำหรับใครที่กำลังอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากทิศทางไหนก็สามารถนำเอาข้อมูลต่างๆค่ะที่เราสัมภาษณ์พูดคุยกับคุณปรินในวันนี้นะคะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้อย่างที่คุณปรินได้บอกไปนะคะถึงแม้ว่าเราจะดำเนินธุรกิจด้วยหัวใจแล้วจริงๆเนี่ยแต่ว่าเครื่องมือดีๆหรือว่าเทคโนโลยีดีๆในการที่จะให้คุณได้ติดต่อกับลูกค้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเอาใจลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นตอบคำถามลูกค้าได้เร็วมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลต่อธุรกิจของคุณในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับในวันนี้ต้องขอบคุณคุณปรินมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับครับ